เอ่ย
มันร้อนมันเอ่ยนะมันไปแล้วมันลอยน้ำแล้วนั่น
มันไปไหน
มันลอยน้ำไงเดี๋ยวมันก็เข้าคอกไงคะ
เสียงมันหายใจเหรอ
เออ
จะหายใจตรงไหน
น้ำเข้าจมูกมันไง นั่นไอตัวน้อยดื้อแล้วเนี่ยตัวน้อยดื้อเห็นไหม วนไปวนมาเห็นไหมตัวน้อยเห็นไหม
ตัวน้อยอยู่ไหน
นู่นไงมันมุดน้ำเล่นน่ะมุดน้ำแล้วเห็นไหมปุ๊บปุ๊บเห็นไหม ตัวน้อยมุดน้ำเลยเห็นไหมมันดำน้ำเห็นไหม ขึ้นมายังน่านขึ้นมาแล้ว
อะไร
ไอตัวน้อยเนี่ยทุนู่นตัวใหญ่ก็มุดเห็นไหมนั่น
แม่มันอยู่ไหนแม่
นู่นน่ะมันมุดน้ำเลยอีกแล้วนั่นมุดน้ำอีกแล้วนู่น
แม่อยู่ไหนแม่
แม่มันมุดน้ำอยู่นั่นไง
แล้วลูกมันว่ายน้ำอยู่
ลูกมันว่ายน้ำอยู่ค่ะ
แล้วลูกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนล่ะคะ มีกี่ตัวนับสิ
นี่รูอะไรนี่รูอะไร
รูปู
รูอะไร
รูปู
รูปูเหรอ
เออไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
มีปูไหมเหรอ
มีไหมเอาปู
โอ้มีขี้แล้ว
ไหนมีกุจีไหม
ไม่มี
กุจีมีไหม
ไม่มี
นู่น นู่นอาบน้ำเล่นน้ำไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมันจะขึ้นแล้ว
มันขึ้นตรงไหน เดี๋ยวมันหายใจตรงไหน
นี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาตาก็จะเอามันไปเข้าคอกแล้วมันค่ำแล้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเดินดูแต่เช้าใหม่ไหม เล่นน้ำกับมันไหม
ไม่
ไปอาบน้ำกับมันไหม
ไม่
ขึ้นขี่คอเลย
ไม่
เอาไปถูหลังให้มันเลย
แล้วเราจะเปียกไหม
เปียกสิ นั่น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  ไอตัวสีชมพูขึ้นจากขึ้นนั่นไอตัวสีชมพูมุดน้ำแล้ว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 สีชมพูมุดน้ำแล้ว เห็นไหม ปูดปูดเลยเห็นไหมน่ะเห็นไหม
เห็นลูกไหมคะ
นั่นนั่นเห็นไหมมันมุดน้ำแล้วเนี่ยนั่นเห็นไหมขึ้นมาแล้ว
ลูกมันอยู่ไหนลูก
นู่นลูกมันเล่นน้ำอยู่นู่น
แล้วแม่อยู่ไหน
นั่นไงแม่ก็มุดน้ำแล้วเห็นไหมน่ะ
แม่ทำอะไร
แม่มุดน้ำไง
แม่
มันดำน้ำแข่งกับลูกไง
ตัวนี้จะนำน้ำแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เออ
นี่จะนำน้ำหมดแล้ว
เหรอ นั่นมันดำน้ำอีกแล้วนั่นดำน้ำอีกแล้วเห็นไหมดูดูสิดูสิ ดูสิ ดูมันสิดูสิ มันร้อนเห็นไหมมันร้อน ปูดปูดมันเป่าจมูกปูดปูดเห็นไหม
เมื่อคืนนี้ก็เป่าจมูกเหรอ
เหรอ
ร้องเอ่ย ก็ใส่จมูกแบบนี้
เออเหรอนั่นเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วค่ะไป